รุ่งอรุณของดูไบส่องแสงสะท้อนผ่านกระจกตึกสูงระยิบระยับ อากาศร้อนแผ่วเบาผสมกลิ่นน้ำหอมราคาแพง และเหงื่อของผู้คน เสียงรถซูเปอร์คาร์คำรามก้องบนถนนเช็คไซด์ ทุกอย่างดูหรูหราเกินจริงจนไม่มีใครคิดว่าความตายกำลังคืบคลานอยู่ ชัยวัฒน์นักธุรกิจไทย วัย 40 ต้นๆเดินออกจากโรงแรม 5 ดาวอย่างสง่างาม สูทสีเทาเงินแนบตัว นาฬิกาโรเล็กสะท้อนแสงเช้าจนแทบแสบตา เขายิ้มบางๆ แต่ในแววตานั้นซ่อนบางสิ่งไว้ ไม่มีใครรู้ว่าเบื้องหลังความสำเร็จของเขามีเงามืดแฝงอยู่ ไม่มีใครรู้ว่าเขามีอีกครอบครัวหนึ่งที่ไม่มีใครในดูไบเคยเห็น ภรรยาคนไทย และลูกชายวัย6 ขวบซ่อนอยู่ในบ้านลับนอกเมือง เขาส่งเงินให้พวกเขาอย่างสม่ำเสมอ แต่ไม่เคยให้พวกเขาออกมาเจอแสงสว่าง เช้าวันนั้นเขามีนัดสำคัญกับซิสเตอร์มาเรีย แม่ชีสาวจากคอนเวนต์เล็กๆ แถวอันบาชา หญิงสาวอายุเพียง 28 แต่เต็มไปด้วยความสงบในแววตา เธอมักมาเยี่ยมโครงการการกุศลที่ชัยวัฒน์เป็นผู้สนับสนุน ทั้งคู่รู้จักกันได้ครึ่งปี แต่สายตาที่เขามองเธอมักมีบางอย่างที่ไม่ใช่เพียงศรัทธา มาเรียรู้สึกได้ถึงความแปลกในทุกครั้งที่เขาอยู่ไกล เสียงพูดของเขานุ่มนวลแต่แฝงแรงกดดัน เธอมักจะยิ้มและหลีกเลี่ยงสายตา แต่หัวใจกลับเต้นแรงราวกับรู้ล่วงหน้าว่ามีภัยกำลังจะมา ในห้องทำงานชั้น 20 ของเขากลิ่นกาแฟเข้มคลุ้งทั่วอากาศ เสียงเครื่องปรับอากาศพ่นลมเย็นอย่างสม่ำเสมอ ชัยวัฒน์นั่งพิงเก้าอี้หนังแท้ มองเอกสารการบริจาคที่มาเรียถือมาให้ แต่สายตาเขากลับจับจ้องที่มือเรียวของเธอแทน ซิสเตอร์มาเรียผมอยากขอบคุณที่ช่วยดูแลโครงการของเรา น้ำเสียงของเขาราบเรียบแต่แฝงความหวาน เธอยิ้มตอบอย่างสุภาพ พระเจ้าอวยพรคุณค่ะคุณชัยวัฒน์ แต่เมื่อเธอจะลุกเขากลับพูดต่อคุณเชื่อเรื่องบาปไหม มาเรียชะงัก คำถามนั้นฟังดูธรรมดาแต่โทนเสียงกลับทำให้เธอเย็นวาบ เชื่อค่ะบาปอยู่ในใจของทุกคน แล้วถ้ามีคนทำบาปเพราะความรักคุณคิดว่าเขายังมีทางกลับไหม ดวงตาของเขาจ้องเธอแน่น เธอรู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในห้องนั้นคนเดียวกับปีศาจ เธอยิ้มบางๆ ทุกคนมีทางกลับเสมอหากเขากล้ายอมรับ เขาหัวเราะเบาๆ บางครั้งการยอมรับก็อาจหมายถึงการสูญเสียทุกสิ่ง วันต่อมามาเรียได้รับจดหมายไม่มีชื่อ ภายในมีรูปถ่ายของผู้หญิงไทยเด็กชายคนหนึ่ง ด้านหลังเขียนเพียงว่าเขาไม่ได้โสด หัวใจของเธอหล่นวูบ เธอรู้ทันทีว่ารูปนั้นเกี่ยวข้องกับชัยวัฒน์ เธอพยายามลืมมัน แต่ภาพรอยยิ้มของผู้หญิงในรูปกลับตามหลอนตลอดวัน ในโบสถ์ยามเย็นเสียงสวดของแม่ชีสะท้อนก้องในอากาศ แต่เธอกลับได้ยินเพียงเสียงหัวใจของตัวเอง เต้นแรงจนแทบแตก เธอเริ่มสืบ เธอไปถามแม่ชีอีกคนที่เคยเห็นชัยวัฒน์มาส่งของ ได้คำตอบเพียงว่าเขามักโทรหาคนชื่อแหม่มตอนดึก มาเรียจดชื่อไว้ในใจ เธอเริ่มค้นหาในโทรศัพท์เครื่องเล็กของเธอ จนพบเบอร์แปลกๆที่เคยโทรเข้ามาในคืนหนึ่งหลังจากพบเขา เบอร์นั้นขึ้นต้นด้วยรหัสดูไบแต่ลงท้ายด้วยรหัสไทย เธอกดโทรกลับ เสียงผู้หญิงรับสาย ฮัลโหลใครคะ เธอไม่กล้าพูดจึงเงียบฟัง ถ้าเป็นคุณอีกฉันบอกแล้วนะว่าอย่ามายุ่งกับเราอีก เสียงนั้นสั่นเครือและตัดสายทันที มาเรียตัวสั่น เธอรู้ว่าเธอได้ยินภรรยาของเขา ทุกอย่างต่อกันเป็นภาพเดียว ชายที่เธอศรัทธาอาจไม่ใช่คนที่เธอคิด คืนนั้นเธอเก็บรูปถ่ายใส่กระเป๋า และเขียนจดหมายถึงคุณพ่อเจ้าอาวาส เธอตั้งใจจะส่งในตอนเช้า แต่ไม่รู้เลยว่ามีคนแอบดูอยู่จากเงามืดของโบสถ์ ลมทะเลทรายพัดแรงจนประตูไม้เก่ากระแทกเสียงดัง เธอสะดุ้ง มองไปรอบๆแต่ไม่เห็นใคร เธอคิดว่าอาจเป็นลม แต่เมื่อหันกลับมีซองจดหมายอีกซองหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะ ไม่มีใครรู้ว่าใครเอามาวางไว้ ภายในมีเพียงประโยคเดียว อย่าพูดถึงเรื่องนี้อีกไม่งั้นพระเจ้าก็ช่วยคุณไม่ได้ มือของเธอสั่นจนกระดาษเกือบหล่น เธอหันมองรอบตัวอีกครั้ง ทุกมุมของโบสถ์ดูมืดกว่าที่เคย เสียงนาฬิกาโบราณเดินติ๊กตอกเหมือนนับถอยหลัง รุ่งเช้าชัยวัฒน์มาถึงโบสถ์ก่อนเวลา เขาถือช่อดอกลิลลี่ขาว มาเรียยืนอยู่หน้าประตูถือจดหมายสองฉบับในมือ เขายิ้มแต่แววตาเย็นเยียบ ผมอยากคุยกับคุณตามลำพัง เธอรู้สึกถึงกลิ่นน้ำหอมของเขาแรงกว่าทุกครั้ง กลิ่นนั้นปนกลิ่นเหล็กจางๆที่เธอจำไม่ได้ว่ามาจากไหน เธอก้าวถอยหนึ่งก้าวแต่เขาก้าวเข้ามาใกล้สองก้าว คุณรู้มากเกินไปแล้วมาเรีย เสียงของเขาเยือกเย็นเหมือนมีด เธอพยายามพูดฉันไม่ต้องการอะไรแค่ให้คุณหยุดโกหก เขายิ้มมุมปากบางเรื่องมันหยุดไม่ได้ถ้ามันเริ่มไปแล้ว มือของเขาล้วงเข้าไปในกระเป๋า มาเรียถอยหลังจนหลังชนประตูไม้ เสียงหัวใจเธอดังจนแทบกลบเสียงอื่นหมด คุณชัยวัฒน์อย่าทำแบบนี้ เขาเงียบ สายตาคมของเขาจ้องเธอไม่กระพริบ ภายในห้องโถงโบสถ์มีเพียงเสียงลมหายใจสองคน และเสียงประตูปิดดังปังตามหลัง หลังจากนั้นไม่มีใครเห็นซิสเตอร์มาเรียอีกเลย บนโต๊ะบูชามีเพียงช่อดอกลิลลี่ขาวที่เริ่มเหี่ยว กับคราบบางอย่างสีเข้มติดอยู่ตรงขอบไม้ และในเช้าวันถัดมา ชัยวัฒน์กลับยิ้มได้ตามปกติ ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แต่ในห้องทำงานของเขา โทรศัพท์เครื่องหนึ่งสั่นเบาๆ หน้าจอขึ้นข้อความเพียงว่า ฉันรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน ต่อในตอนที่สอง สายลมทะเลทรายยามค่ำคืนพัดแรงจนทรายกระแทกกระจกตึกดังกรอบแกรบ ไฟถนนดูไบส่องแสงสีส้มสะท้อนเงาตึกสูงระฟ้า ในห้องทำงานของชัยวัฒน์บรรยากาศเงียบจนน่ากลัว เสียงนาฬิกาดิจิทัลนับเวลาทีละวินาทีดังชัดเจนเกินไป เขานั่งอยู่หลังโต๊ะทำงานมองหน้าจอโทรศัพท์ที่มีข้อความเดียวปรากฏ ฉันรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน หัวใจของเขาเต้นแรง เหงื่อเย็นซึมออกจากขมับแม้อากาศในห้องเย็นเฉียบ เขาไม่รู้ว่าใครส่งมา แต่ชื่อเขาในประโยคนั้นทำให้เขานึกถึงเพียงคนเดียว ซิสเตอร์มาเรีย ผู้หญิงที่เขาฝังไว้กับความลับของตัวเอง ภาพเมื่อคืนย้อนกลับเข้ามาในหัวอย่างชัดเจน กลิ่นเลือดอุ่นปนกลิ่นดอกลิลลี่ขาว เสียงสะอื้นแผ่วๆก่อนทุกอย่างเงียบสนิท เขาสบถเบาๆแล้วปิดโทรศัพท์ แต่หัวใจกลับไม่ยอมเงียบ ในมุมหนึ่งของห้องมีเสียงติ๊กเบาๆดังขึ้น เขามองไปรอบๆเห็นเพียงกรอบรูปภรรยาและลูกชาย รอยยิ้มของพวกเขาในรูปดูเหมือนกำลังมองเขาอย่างกล่าวโทษ รุ่งเช้าเขาขับรถออกจากตัวเมืองตรงไปยังโกดังเก่าริมชายฝั่งจูไมรา ที่นั่นคือที่ซ่อนทุกสิ่งที่เขาไม่อยากให้ใครรู้ แต่เมื่อถึงที่จอดเขากลับเห็นรถแปลกคันหนึ่งจอดอยู่ก่อนแล้ว ประตูโกดังเปิดแง้มเล็กน้อย ภายในมีกลิ่นเค็มของทะเลผสมกลิ่นสนิมและน้ำมันเครื่อง เขาก้าวเข้าไปช้าๆ เสียงเท้าสัมผัสพื้นโลหะเย็นเฉียบสะท้อนก้อง ภายในมืดเกือบสนิทมีเพียงแสงจากช่องหลังคาส่องลงมา บนโต๊ะไม้มีสองเอกสารสีน้ำตาลวางอยู่ เขาเปิดดู ข้างในเป็นภาพถ่ายมาเรียยืนอยู่ในโบสถ์ ภาพถ่ายนี้ถ่ายหลังจากคืนที่เขาจัดการเธอไปแล้ว มือของเขาชะงัก ในภาพมาเรียยืนอยู่ตรงแท่นบูชา ใบหน้าเรียบเฉยแต่ดวงตาจ้องกล้องตรงๆ เสียงบางอย่างดังขึ้นข้างหลัง เขาหันกลับทันที ไม่มีใคร แต่ประตูโกดังปิดสนิทแล้ว เสียงคลื่นนอกชายฝั่งเหมือนค่อยๆหายไป ชัยวัฒน์เริ่มหายใจถี่ เขาคว้าโทรศัพท์ขึ้นมา แต่ไม่มีสัญญาณ เขาพยายามผลักประตูแต่เปิดไม่ออก ในความมืดนั้นมีเสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังจากมุมห้อง ใครอยู่ตรงนั้น เขาตะโกน ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงอะไรบางอย่างตกลงพื้น เขาก้าวเข้าไปดู เป็นไม้กางเขนโลหะเปื้อนเลือดเก่าๆ และใต้ไม้กางเขนนั้นมีตัวอักษรเล็กๆเขียนไว้ว่ากลับใจซะ เขาทิ้งของนั้นแล้วรีบวิ่งออกมา แต่เมื่อประตูเปิดเขากลับเห็นชายคนหนึ่งยืนรออยู่ข้างนอก เป็นตำรวจท้องถิ่นในเครื่องแบบสีเข้ม คุณชัยวัฒน์ใช่ไหมครับ มีคนแจ้งเรื่องแม่ชีหายตัวไป เขาฝืนยิ้ม ใช่ครับ ผมก็เพิ่งรู้เรื่องนี้ สายตาของตำรวจจับจ้องเขาเหมือนอ่านใจ เมื่อคืนคุณอยู่ที่ไหนครับ เขาตอบอย่างมั่นใจ ผมอยู่ที่บ้านตลอด แต่ในใจกลับหวั่นไหว ตำรวจเดินวนรอบโกดัง ที่นี่มีกลิ่นแปลกนะครับ กลิ่นโลหะกับอะไรบางอย่างเหมือนเลือด ชัยวัฒน์รีบพูด ผมใช้ที่นี่เก็บของเก่าเครื่องมือบริษัทครับ ตำรวจพยักหน้าแต่ไม่พูดอะไร ก่อนจะหันหลังเดินไปเขาเอ่ยขึ้นเบาๆ ถ้ามีอะไรอยากเล่าคุณยังมีโอกาสครับ เมื่อรถตำรวจขับออกไปเสียงเครื่องยนต์ค่อยๆหายไปในทะเลทราย ชัยวัฒน์ทรุดตัวนั่งกับพื้น หัวใจยังเต้นแรง เขาเริ่มสงสัยว่าบางอย่างอาจไม่จบลงอย่างที่คิด คืนนั้นเขากลับถึงบ้านช้า แม่ภรรยาของเขาเปิดประตูมาพร้อมสีหน้ากังวล คุณเป็นอะไรหน้าซีดจัง เขาฝืนยิ้มไม่มีอะไรแค่เหนื่อยจากงาน แต่เธอเอียงคอมีคนโทรมาหาฉันวันนี้เขาบอกชื่อว่ามาเรีย คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่า เธอว่าอะไรนะ เธอบอกว่าอยากให้ฉันรู้ความจริงเกี่ยวกับคุณ เสียงของแหม่มสั่น แต่พอฉันจะถามต่อเขาก็ตัดสาย ชัยวัฒน์แทบไม่เชื่อหูตัวเอง เขาเดินไปเปิดผ้าม่านมองออกนอกหน้าต่าง ในเงามืดของถนนมีเงาคนยืนอยู่ ยืนเฉยๆไม่ขยับ เขารีบปิดม่าน ไม่มีอะไรแหม่มอย่าไปเชื่อใครทั้งนั้น กลางดึกเขาตื่นขึ้น เพราะได้ยินเสียงกุกกักในห้องนั่งเล่น เขาค่อยๆเดินลงไป แสงจากไฟในครัวส่องออกมาเป็นเส้นแคบ โต๊ะอาหารมีดอกลิลลี่ขาววางอยู่หนึ่งดอก กลีบดอกเปียกน้ำเหมือนเพิ่งเอาออกจากแจกัน และมีหยดสีแดงเล็กๆติดอยู่ตรงขอบโต๊ะ เขาถอยหลัง แต่เสียงโทรศัพท์บ้านดังขึ้นพอดี เขารับสายเสียงปลายสายเป็นเสียงผู้หญิง คุณลืมสวดภาวนาให้ฉันหรือเปล่า เสียงนั้นเบาและเย็นราวกับมาจากใต้ดิน ชัยวัฒน์ขว้างโทรศัพท์ทิ้ง แต่เสียงยังดังต่อในหัวเขา ฉันอยู่ที่นี่กับคุณ รุ่งเช้าเขาขับรถออกไปในทะเลทราย พยายามหาทางลืมทุกอย่าง แต่ในกระจกมองหลังเขาเห็นบางสิ่งเคลื่อนไหวที่เบาะหลัง เมื่อหันกลับไปไม่มีใคร เพียงกลิ่นหอมของดอกลิลลี่จางๆ เขาขับไปจนถึงโบสถ์ร้างกลางทะเลทราย ที่นั่นถูกปิดตั้งแต่คืนที่มาเรียหายตัว เขาเดินเข้าไปช้าๆ พื้นทรายโยบลงทุกก้าว เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างแตกดังฮือฮาเหมือนเสียงกระซิบ บนแท่นบูชามีรูปถ่ายของเขาวางอยู่ รูปที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน เป็นภาพเขายืนอยู่ในโกดังเมื่อคืน มือเปื้อนเลือดและถือไม้กางเขนโลหะ ใต้ภาพมีจดหมายเขียนด้วยลายมือผู้หญิง บาปของคุณยังไม่ถูกชำระ มือของเขาสั่นจนกระดาษแทบหล่น ในวินาทีนั้นเสียงฝีเท้าดังขึ้นข้างหลังอีกครั้ง เขาหันกลับ เห็นเงาผู้หญิงในชุดแม่ชีเดินผ่านประตูด้านหลังไปอย่างช้าๆ แสงสว่างส่องผ่านผ้าคลุมศีรษะสีขาว แต่เมื่อเขาวิ่งตามออกไป กลับพบเพียงรอยเท้าลึกอยู่ในทรายและกลิ่นหอมของลิลลี่ เขาทรุดตัวลง หายใจถี่ มือข้างหนึ่งปิดหน้า อีกข้างขุดทรายตรงที่รอยเท้านั้นอยู่ และพบกล่องโลหะเล็กๆถูกฝังไว้ เขาเปิดออก ข้างในมีสร้อยกางเขนของมาเรีย และแหวนแต่งงานของเขา เขาไม่รู้ว่าแหวนมาอยู่ที่นั่นได้อย่างไร แต่ในกล่องยังมีอีกสิ่งหนึ่ง ภาพถ่ายใบเล็กที่เขาและมาเรียยืนอยู่ด้วยกัน วันที่เขาไม่เคยจำว่ามีอยู่จริง ลมทะเลทรายพัดแรงจนฝุ่นเข้าตา เขาหลับตาแน่น แต่เมื่อเปิดขึ้นอีกครั้ง เงาแม่ชีคนนั้นยืนอยู่ห่างออกไปไม่กี่เมตร เธอยิ้มบางๆแล้วพูดเสียงเบา พระเจ้ารู้ทุกอย่าง ชัยวัฒน์ก้าวถอยหลัง หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เสียงคลื่นจากชายฝั่งดังขึ้น พร้อมเสียงสวดภาวนาเบาๆ ทุกอย่างเริ่มหมุนรอบตัว เขาตะโกนสุดเสียง แต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา เมื่อเขามองอีกทีเงานั้นหายไป เหลือเพียงไม้กางเขนเปื้อนเลือดปักอยู่ตรงทราย และในระยะไกลมีเงาคนอีกคนยืนเฝ้ามองอยู่ ถือกล้องถ่ายรูปในมือ เลนส์สะท้อนแสงพระอาทิตย์เช้าจนแสบตา ใครบางคนกำลังเฝ้าดูเขาอยู่ตลอดเวลา ต่อในตอนที่3ลมทะเลทรายยามเช้าพัดแรงจนฝุ่นกลบตาแทบมองไม่เห็น ชัยวัฒน์ยืนอยู่กลางเนินทรายมือยังถือกล่องโลหะที่ขุดขึ้นมา เหงื่อเย็นไหลตามขมับแม้อากาศรอบตัวร้อนจัด หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกมาจากอก ภาพในกล่องยังติดตา สร้อยกางเขนของมาเรีย แหวนแต่งงานของเขา และภาพถ่ายที่ไม่ควรมีอยู่จริง เขาเริ่มสงสัยว่าความจริงกำลังหลอกหลอน หรือว่ามีใครกำลังเล่นเกมกับเขา เขาเดินกลับไปที่รถ แต่เมื่อเปิดประตูเขากลับเห็นกระดาษแผ่นหนึ่งวางอยู่บนเบาะ เขาหยิบขึ้นมา ลายมือเรียวเขียนเพียงว่าความจริงจะตามคุณไปไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน มุมกระดาษมีคราบสีแดงคล้ายเลือด เขาโยนกระดาษทิ้งและสตาร์ทรถ เสียงเครื่องยนต์คำรามก้องกลางทะเลทราย แต่ทันใดนั้นกระจกมองหลังสะท้อนภาพเงาผู้หญิงในชุดแม่ชี เธอยืนอยู่ห่างออกไปไม่กี่เมตร เมื่อเขาหันกลับไปมองอีกทีเธอก็หายไป ชัยวัฒน์เหยียบคันเร่งเต็มที่ ล้อบดทรายฟุ้งขึ้นเป็นกลุ่ม เขาขับกลับเข้าสู่ตัวเมืองดูไบอย่างบ้าคลั่ง หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหู เขาไปถึงสำนักงานและรีบเข้าไปในห้องทำงาน ปิดม่านปิดไฟและนั่งลงหลังโต๊ะ ห้องเงียบสนิทมีเพียงเสียงลมหายใจของเขาเอง แต่เมื่อเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นหน้าจอกลับแสดงภาพของมาเรียในโบสถ์ เขารีบปิดเครื่อง แต่ภาพเดิมกลับปรากฏขึ้นอีกครั้ง พร้อมข้อความใต้ภาพว่าฉันยังไม่ไปไหน เขาโยนคอมพิวเตอร์ลงพื้น เสียงแตกดังลั่น ประตูห้องเปิดออกทันที เลขานุการของเขาวิ่งเข้ามาด้วยสีหน้าตกใจ คุณชัยวัฒน์เป็นอะไรไปคะ เขาหันไปมองดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดระแวง ไม่มีอะไรออกไป เธอรีบถอยออกไปโดยไม่พูดอะไรอีก เขานั่งลงอีกครั้ง หายใจถี่ มือสั่นไม่หยุด ภาพของมาเรียยังคงวนอยู่ในหัว เสียงเธอสวดภาวนาดังขึ้นในความคิด ขอพระเจ้าทรงเมตตาผู้ทำบาป คืนนั้นเขาไม่กลับบ้าน เขาขับรถไปที่อพาร์ตเมนต์ลับแห่งหนึ่งในย่านเดรา ห้องนี้ไม่มีใครรู้ว่ามีอยู่ เขาใช้มันเป็นที่เก็บเอกสารและของที่ไม่อยากให้ใครเห็น แต่เมื่อเปิดประตูเข้าไป เขากลับพบสิ่งที่ไม่ควรอยู่ที่นั่น ดอกลิลลี่ขาววางอยู่บนโต๊ะ กลิ่นหอมแรงจนแทบสำลัก และบนโต๊ะมีเทียนจุดอยู่3เล่มเรียงเป็นรูปไม้กางเขน เขาเดินเข้าไปช้าๆ เทียนแต่ละเล่มลุกวาบราวกับมีคนเพิ่งจุด บนผนังมีรอยมือสีเข้มลากเป็นทางยาว เมื่อมองใกล้เขารู้ทันทีว่ามันคือเลือด เขาหันหลังกลับเพื่อหนี แต่ประตูปิดเองทันทีด้วยเสียงดัง ลมหายใจติดขัด เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นรอบห้อง คุณสวดภาวนาให้ฉันหรือยัง เขาเอามืออุดหู แต่เสียงกลับดังขึ้นในหัว คุณฆ่าฉันแล้วคิดว่าพระเจ้าจะให้อภัยหรือ เขาตะโกนหยุดนะฉันไม่อยากฟังอีกแล้ว แต่ไฟในห้องดับวูบทันที ในความมืดเขาได้ยินเสียงเท้าเดินเข้ามาไกล เสียงรองเท้าแม่ชีขยับช้าๆบนพื้นหิน กลิ่นลิลลี่หอมแรงขึ้นเรื่อยๆ เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดไฟฉาย แสงส่องไปข้างหน้า ไม่มีใคร แต่เมื่อหันกลับเงาผู้หญิงในชุดแม่ชีปรากฏอยู่ตรงหน้า ใบหน้าเธอซีดขาวดวงตาว่างเปล่า เลือดซึมออกจากมุมปาก เธอยื่นมือมาหาเขา คืนความจริงให้ฉัน เขาถอยหลังชนโต๊ะ เทียนดับพร้อมกัน ห้องกลับมืดสนิทอีกครั้ง เขารู้สึกถึงลมหายใจเย็นเฉียบข้างหู ทุกคนจะรู้ในสิ่งที่คุณทำ เขาวิ่งหนีออกจากห้องอย่างไม่คิดชีวิต ประตูเปิดออกทันทีเหมือนมีใครดึงให้ เขาวิ่งลงบันไดหลายชั้นจนแทบหกล้ม เมื่อออกมาถึงถนนเขามองรอบตัว แต่ไม่มีใคร เพียงกลิ่นลิลลี่ที่ยังติดอยู่ในอากาศ เช้าวันต่อมาเขาได้รับจดหมายอีกฉบับ ไม่มีชื่อผู้ส่ง ในซองมีเพียงรูปถ่ายใหม่ เป็นภาพเขาในห้องเมื่อคืนกำลังยืนพูดกับเงาแม่ชี ใบหน้าในภาพของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เขาเริ่มไม่แน่ใจว่าอะไรคือความจริง เขาไปพบตำรวจท้องถิ่นคนเดิม ชายคนนั้นมองเขาด้วยสายตาสงสัย คุณดูไม่ค่อยดีเลยนะครับ ผมแค่อยากให้คุณช่วยตามเรื่องแม่ชีอีกครั้ง ตำรวจพยักหน้า เราพบศพหญิงคนหนึ่งในคลองใกล้ชายฝั่งเมื่อเช้า หัวใจของเขาหยุดเต้นไปชั่วขณะ เธอใช่ไหม ตำรวจนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนตอบ ยังยืนยันไม่ได้แต่มีสร้อยกางเขนในมือศพ ชัยวัฒน์แทบล้มทั้งยืน เขาถามเสียงสั่นเธอตายนานหรือยัง จากสภาพร่างกายน่าจะมากกว่า3 วัน แต่เขาจำได้ชัดว่าเมื่อคืนเขาเพิ่งเห็นเธอ ตำรวจถามต่อคุณรู้จักเธอดีแค่ไหนครับ เขาเม้มปากแน่น แค่รู้จักจากงานการกุศลเท่านั้น แต่สีหน้าของเขากลับบอกอย่างอื่น หลังจากออกจากสถานีตำรวจ เขาขับรถกลับไปยังชายฝั่งที่พบศพ ที่นั่นมีร่องรอยเชือกและเศษผ้าสีขาวลอยอยู่ คลื่นซัดเข้าฝั่งพร้อมกลิ่นคาวเลือด เขายืนมองอยู่นาน แสงแดดแผดแรงแต่ร่างกายกลับเย็นเฉียบ ทันใดนั้นเสียงมือถือดังขึ้น หมายเลขไม่ปรากฏ เขารับสายด้วยมือสั่น เสียงผู้หญิงดังขึ้นเบาๆ คุณไม่ควรกลับมาที่นี่ ใครพูดเขาถาม ฉันเตือนคุณแล้วแต่คุณไม่ฟัง สายตาของเขากวาดไปรอบๆ แต่ไม่เห็นใคร มีเพียงเงาของแม่ชีสะท้อนอยู่บนผิวน้ำ เขาโยนโทรศัพท์ทิ้ง เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นตามลม หัวเราะที่คุ้นเคยเกินไป คืนนั้นเขากลับมาที่บ้าน แหม่มนั่งรออยู่ที่ห้องรับแขก เธอถือภาพถ่ายในมือ นี่มันอะไรคุณไปที่นั่นทำไม ภาพถ่ายคือภาพเดียวกับที่ตำรวจถือเมื่อเช้า เขาไม่ตอบ เธอพูดต่อคุณไม่ได้บอกฉันทั้งหมดใช่ไหม เขาพยายามจับมือเธอ อย่าพูดเรื่องนี้อีกเลยมันจบแล้ว แต่แหม่มดึงมือกลับ มันไม่จบจนกว่าฉันจะรู้ว่าเธอคือตัวจริงหรือปีศาจ คำพูดนั้นทำให้เขาชะงัก เธอมองเขานิ่ง เมื่อคืนฉันฝันเห็นแม่ชีคนนั้น เธอยืนอยู่ปลายเตียงและพูดว่าช่วยฉันด้วย ชัยวัฒน์หายใจไม่ออก เขารู้แล้วว่าเรื่องนี้กำลังออกนอกการควบคุม และไม่ใช่แค่เขาที่เห็นมาเรียอีกต่อไป ในคืนนั้นเองเสียงสวดภาวนาดังขึ้นอีกครั้งจากห้องโถง แสงเทียนลุกวาบเองโดยไม่มีใครจุด และที่หน้าประตูบ้าน มีดอกลิลลี่ขาววางเรียงเป็นรูปไม้กางเขน ชัยวัฒน์มองมันด้วยความกลัวสุดขีด เสียงหนึ่งกระซิบเบาๆจากด้านในหัว ความลับของคุณกำลังจะถูกเปิดเผย เขารู้ทันทีว่าไม่มีทางหนีได้อีกแล้ว ต่อในตอนที่ 4 ฝนตกหนักเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนของดูไบ ฟ้าผ่าลงกลางเมืองเสียงดังจนกระจกตึกสั่นสะเทือน ชัยวัฒน์ยืนอยู่ตรงหน้าต่างบ้านมองหยดฝนที่ไหลลงมาตามกระจก เขาไม่ได้นอนมาเกือบ3 คืน ใต้ตาดำคล้ำดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ทุกคืนเขาได้ยินเสียงสวดจากที่ไหนสักแห่งในบ้าน เสียงเบาๆซ้ำๆเหมือนสวดภาวนาเพื่อปลุกใครบางคนขึ้นมา แหม่มไม่พูดกับเขาอีกเลย เธอปิดห้องนอนแยกไปอยู่กับลูกชาย แต่เขารู้ว่าตอนกลางคืนเธอก็ได้ยินเสียงเดียวกัน เช้านั้นเขาตัดสินใจไปที่โบสถ์เดิมอีกครั้ง เขาอยากพิสูจน์ว่ามาเรียตายแล้วจริงหรือไม่ ท้องฟ้ามืดครึ้ม สายฝนซัดใส่รถเหมือนเสียงมือกระแทกกระจก ทุกครั้งที่ฟ้าผ่าเขาเห็นภาพเงาผู้หญิงในกระจกมองหลัง เขาถึงโบสถ์ตอนสาย ประตูไม้เก่าถูกปิดด้วยโซ่แต่มีรอยงัดใหม่ๆ เขาผลักเข้าไป กลิ่นอับของฝุ่นและน้ำฝนผสมกลิ่นเทียนไขไหม้เก่าๆ แสงลอดผ่านกระจกสีตกกระทบแท่นบูชา ตรงนั้นมีรูปของซิสเตอร์มาเรียวางอยู่พร้อมดอกลิลลี่ขาวช่อใหม่ มือของเขาสั่น ไม่มีใครรู้ว่ามีคนเอาดอกไม้มาเปลี่ยน เขาก้าวช้าๆไปใกล้แท่นบูชา เสียงรองเท้ากระทบพื้นหินดังก้องในโบสถ์ว่างเปล่า เมื่อมองใกล้เขาเห็นข้อความเขียนไว้บนผนังหลังแท่น พระเจ้ารู้ว่าใครฆ่าเธอ หัวใจเต้นแรงจนแทบแตก เขาถอยหลังทันที แต่เสียงฝีเท้าดังขึ้นข้างหลัง เขาหันกลับ ชายคนหนึ่งในชุดตำรวจยืนอยู่ที่ประตู คุณชัยวัฒน์เราต้องคุยกัน เขาจำได้ทันทีว่าเป็นนายตำรวจคนเดิม สีหน้าอีกฝ่ายนิ่งเยือกเย็น เรามีหลักฐานใหม่เกี่ยวกับคดีแม่ชีมาเรีย ชัยวัฒน์กลืนน้ำลายหลักฐานอะไรครับ DNA จากสถานที่พบศพไม่ตรงกับมาเรีย เขาชะงัก หมายความว่าอะไร ตำรวจมองตรงศพที่เจอไม่ใช่เธอ เสียงฝนข้างนอกดังขึ้นราวกับตอกย้ำคำพูดนั้น ชัยวัฒน์หายใจติดขัดแต่เธอตายแล้วผมเห็นกับตา บางทีคุณอาจเห็นในสิ่งที่เธออยากให้คุณเห็น คำพูดนั้นทำให้เลือดในกายเย็นวาบ เขาหันไปมองรูปมาเรียบนแท่น ดวงตาในรูปเหมือนกำลังมองเขาอยู่จริงๆ เธอยังมีชีวิตอยู่ ตำรวจไม่ตอบเพียงหยิบซองเอกสารส่งให้ กล้องวงจรปิดจากท่าเรือเมื่อ2 วันก่อน เขารีบเปิดดู ภาพขาวดำแสดงให้เห็นหญิงคนหนึ่งในชุดคลุมศีรษะ เดินอยู่กลางฝน แม้จะเบลอแต่เขาจำแววตานั้นได้ทันที มาเรียเขาพึมพำ หรือใครบางคนที่อยากให้คุณเชื่อแบบนั้น ตำรวจพูดช้าๆ คืนนั้นเขากลับถึงบ้านในสภาพไม่ต่างจากคนเสียสติ ฝนยังตกต่อเนื่อง บ้านทั้งหลังมืดมีเพียงแสงจากโคมไฟหน้าประตู เขาเดินเข้าไปในห้องนั่งเล่น บนโต๊ะกลางมีเทียน3 เล่มเรียงกันเป็นรูปไม้กางเขน เทียนที่เขาเคยเห็นในอพาร์ตเมนต์ลับ เขาหยิบมันขึ้น ใต้เทียนมีจดหมายพับเรียบร้อย เขาเปิดออก คุณยังจำคำสาบานของคุณได้ไหม เขาอ่านแล้วหัวใจเต้นแรง นี่คือลายมือของเขาเอง แต่เขาไม่เคยเขียนจดหมายนี้ ด้านหลังของกระดาษมีภาพถ่ายอีกใบ ภาพที่เขากำลังยืนโอบผู้หญิงคนหนึ่งในชุดแม่ชี ภาพถ่ายถ่ายในสถานที่คล้ายห้องทำงานของเขาเอง เขาขว้างจดหมายทิ้ง แต่ทันใดนั้นประตูห้องนอนของแหม่มเปิดออก เธอยืนอยู่ตรงนั้นมือถือรูปเดียวกัน นี่คุณอธิบายหน่อยสินี่มันคืออะไร เสียงของเธอสั่นแต่แฝงด้วยความโกรธ ผมไม่รู้ผมไม่เคย อย่าพูดว่าไม่รู้ฉันเห็นเองกับตา เธอโยนโทรศัพท์ใส่เขา หน้าจอแสดงภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุม เป็นภาพเขาขับรถไปโกดังริมชายฝั่งในคืนที่มาเรียหายตัว เขาถอยหลังอย่างตกใจ เธอไปเอาภาพนี้มาจากไหน มีคนส่งให้ฉันเมื่อคืนพร้อมข้อความว่า ถามเขาดูสิว่าเธออยู่ไหน ชัยวัฒน์รู้ทันทีว่ามีใครบางคนกำลังควบคุมทุกอย่าง เขาคว้ากุญแจรถ ผมต้องออกไปจัดการเรื่องนี้ แมมตะโกนตามหลังคุณกำลังหนีอีกแล้วใช่ไหม แต่เขาไม่หันกลับ เขาขับรถฝ่าสายฝนไปที่โกดัง ไฟถนนสะท้อนน้ำฝนจนทุกอย่างพร่ามัว เมื่อถึงที่นั่นเขาเห็นว่าประตูเปิดอยู่แล้ว เขาเดินเข้าไป ภายในเงียบสนิทมีเพียงเสียงฝนหยดลงหลังคา บนพื้นตรงกลางโกดังมีรอยเปียกเป็นวงกลม ตรงกลางวงนั้นมีกระจกตั้งอยู่หนึ่งบาน กระจกบานใหญ่ในกรอบไม้เก่า เขาเดินเข้าไปใกล้ ภาพสะท้อนในกระจกคือเขาเอง แต่ในเงาสะท้อนเขาเห็นผู้หญิงในชุดแม่ชียืนอยู่ข้างหลัง เขาหันกลับไม่มีใคร แต่ในกระจกเธอยังอยู่ เธอก้าวเข้ามาใกล้ในภาพสะท้อน เลือดไหลจากริมฝีปากของเธอ คุณฆ่าฉันแล้วคิดว่ามันจะหายไปเหรอ เขาตะโกน ฉันไม่ได้ตั้งใจ เสียงสะท้อนดังกลับไม่ได้ตั้งใจ แต่ก็ทำ เขาทุบกระจกแตกเป็นเสียง แต่ทันทีที่เศษกระจกตกพื้น เขาเห็นภาพตัวเองอีกเวอร์ชั่นหนึ่งในเศษกระจกทุกชิ้น แต่ละภาพมีเลือดเปื้อนมือ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นจากในกระเป๋า เขาหยิบขึ้นมา เบอร์ไม่ปรากฏ เธอไม่ตาย เธอกลับมา เสียงชายปริศนาดังจากปลายสาย ใครพูด คนที่ช่วยเธอไว้ในคืนที่คุณฝังศพผิดที่ เขานิ่ง หัวใจเต้นแรงจนแทบขาดลมหายใจ เธออยู่ที่ไหน ถ้าคุณอยากรู้มาที่ท่าเรือเก่าคืนนี้ เสียงสายตัดลง เขาขับรถออกไปทันที ฝนยังไม่หยุดตก ท้องฟ้ามืดสนิทมีแต่เสียงฟ้าร้องและลมแรง เมื่อถึงท่าเรือเขาเห็นเงาคนยืนอยู่ใต้เสาไฟ หญิงในชุดแม่ชี เธอหันหน้ามาช้าๆ แสงไฟสะท้อนบนใบหน้าซีดขาว มาเรียยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆ คุณยังมีชีวิตอยู่ เธอยิ้มบางๆ ชีวิตกับความตายมันอาจไม่ต่างกันนักสำหรับคนอย่างคุณ เธอก้าวเข้ามาไกล ฉันเห็นหมดแล้วตอนคุณฝังผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงคนนั้น เธอไม่ใช่ฉัน ชัยวัฒน์ถอยหลังอย่างตกใจ หมายความว่าอะไร คุณฆ่าผิดคน คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางหัว ผู้หญิงที่คุณฆ่าเป็นแม่ชีฝึกหัดชื่อมาเรียนา เธอออกไปแทนฉันในคืนนั้น ไม่นะ และตอนนี้เธอไม่ได้ตายฟรี เพราะทุกอย่างที่คุณทำกำลังถูกเปิดเผย ทันใดนั้นเสียงไซเรนดังมาจากระยะไกล แสงไฟสีน้ำเงินกระพริบสะท้อนน้ำฝนทั่วท่าเรือ ตำรวจหลายคนวิ่งเข้ามาพร้อมไฟฉาย มาเรียมองเขาอีกครั้ง พระเจ้าให้อภัยแต่กฎหมายไม่ เขายกมือขึ้นช้าๆ แต่ก่อนที่ตำรวจจะถึงตัว เสียงหนึ่งดังขึ้นจากมุมมืด หยุดก่อนเขาไม่ใช่คนเดียวที่โกหก ทุกคนหันไป ชายในชุดตำรวจคนเดิมเดินออกมาพร้อมรอยยิ้มเยือกเย็น ผมต่างหากที่ช่วยเธอคืนนั้น มาเรียจ้องเขาด้วยความตกใจ คุณทำอะไรกับเธอ เขาหัวเราะเบาๆ ผมแค่เก็บความลับของคุณไว้ให้ปลอดภัย ชัยวัฒน์หันมองหน้าอีกฝ่าย ในวินาทีนั้นเขาเข้าใจทุกอย่าง คนที่ส่งภาพคนที่ส่งจดหมาย ไม่ใช่ผี แต่เป็นตำรวจคนนี้ แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไร เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด ไฟจากปากกระบอกส่องวาบกลางฝน เลือดสาดกระเซ็นบนพื้นท่าเรือ ทุกคนเงียบ เสียงคลื่นซัดเข้าฝั่งช้าๆ และตรงกลางนั้นร่างหนึ่งค่อยๆล้มลง เสียงของมาเรียสั่น พระเจ้าจะพิพากษาทุกคนที่พูดโกหก แต่ในความเงียบนั้น โทรศัพท์ของชัยวัฒน์ดังขึ้นอีกครั้ง หน้าจอขึ้นข้อความเพียงว่า เธอยังไม่ตาย ยังไม่จบ